สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะกลับมาพบกับครูพี่บาเบลนะคะในการเฉลยข้อสอบวิชาสามัญเคมี ประจำปีการศึกษา 2562 นะคะวันนี้พี่จะมาเฉลยข้อที่ 8 นะคะน้องๆนะคะ หลังจากที่เราลองมาดูโจทย์กันนะคะ ข้อ 8 เนี่ยเขาบอกว่าธาตุ 5 ชนิดนะคะคือ A D E X และ Z เนี่ยค่ะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนดังแสดงนะคะ และให้พิจารณาสมบัติของธาตุต่อไปนี้นะคะ แล้วเขาถามว่าธาตุในข้อใดบ้างที่มีคุณสมบัติครบทั้ง 3 ข้อนะคะ นะคะทีนี้เวลาเราเห็นโจทย์แบบนี้เนี่ยเราจะต้องทำยังไง ก่อนอื่นเราต้องมาพิจารณาก่อนว่าข้อนี้จะต้องทำยังไง ก็คือวิเคราะห์โจทย์ถูกไหมนะคะเขาเนี่ยให้ธาตุมา 5 ชนิดคือ A D E X และ Z ทีนี้เนี่ยการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยค่ะที่เขาให้ของแต่ละตัวน้องสังเกตนะคะ ว่านะคะมันจะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนในรูปย่อหมดเลยถูกปะ นะคะในรูปย่อเนี่ยก็คือใช้หมู่แปะหรือแก๊สเฉื่อยช่วยในการจัดเรียงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นการจัดเรียงอิเล็กตรอนแบบเขาเรียกว่า subshell ถูกปะ เป็น subshell อะนะคะ ทีนี้นะคะเขาก็มาให้พิจารณาสมบัติของธาตุต่อไปนี้ถูกไหมคะน้องๆ ทีนี้เนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่านะคะ ธาตุต่อไปนี้นะคะ ข้อ1นะมีเลขออกซิเดชันในทางบวกลบนะคะ2เกิดสารประกอบออกไซด์ที่มีสมบัติเป็นกรดนะคะแล้วก็3เนี่ยเป็นของแข็งที่ไม่ระเหยที่อุณหภูมิห้องนะ ทีนี้พอเราเห็นแบบนี้น้องๆดูนะคะ บวกและลบอย่างนี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี่ยค่ะการที่เราจะรู้ได้นะคะว่ามันธาตุเนี้ยค่ะเป็นไปตามข้อ1 2 3นี้หรือเปล่าแสดงว่าเราต้องรู้ก่อนว่าธาตุนี้คือธาตุอะไร เพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งนะคะ นะเราต้องรู้ใช่ไหมว่าธาตุคืออะไรเพราะฉะนั้นนะคะก่อนอื่นเราจะต้องนะคะแปลงนะคะ รูปย่อเนี่ย ให้เป็นนะคะแบบพลังงานหลักก่อน ถูกไหมคะการจัดเรียงรูปย่อให้เป็นหลักนะคะอย่างที่สองนะคะระบุธาตุค่ะน้องๆ มันคือธาตุอะไรนะคะ และข้อ3ค่ะน้องๆก็พิจารณา นะคะ ข้อ I I I นะคะ2 1 2 3นะคะ ว่าธาตุเนี้ยค่ะมันเป็นไปตามข้อ1 2 3นี้หรือไม่ถ้าเป็นก็ใช่ นะคะแล้วก็มาเลือกช้อยถูกไหมคะแค่นี้เองอันนี้คือหลักในการทำก่อนอื่นเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องจำ การเรียงในระดับเขาเรียกอะไรหมู่เดียวกันถูกไหมคะอย่างหมู่8เนี่ยเนาะมันก็จะเป็นฮีเลียมนีออนอาร์กอนคริปตอนซีนอนว่าไปนะคะ แล้วก็ฮีเลียมนะคะจะเป็นธาตุที่อยู่คาบบนสุดก็คือคาบที่1ถูกไหม นะคะถ้าน้องดูจากรูปเนี้ย2 3 4 5นะอันนี้หมู่8ถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าจำได้เนี่ยฮีเลียมก็คือจะเป็น2นีออน28อาร์กอน288คริปตอน28 18 8แล้วก็ซีนอน ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะและเราเนี่ยก็จะเอาอันนี้ค่ะมาช่วยในการหาระดับพลังงานหลักการระบุธาตุนะคะ ก่อนอื่นเรามาดู A นะคะ A เนี่ยน้องๆเขาบอกว่าเป็นนีออนนะ 3s2 3p4 นะคะแสดงว่านะคะถ้าเรามาดูจากตรงนี้ A เป็น28ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนเราจะเขียนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ2 8แบบนี้นะคะทีนี้นะคะ 3s2 3p4 เนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะน้องๆ 3s2 3p4 เนี่ยหมายความว่านะคะ ระดับพลังงานที่3นะคะ มี2อิเล็กตรอนอยู่ในออร์บิทัล s นะคะแล้วก็มี4อิเล็กตรอนอยู่ในออร์บิทัล p นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ค่ะถ้าเป็นระดับพลังงานเดียวกันเนี่ยเราสามารถเอาจำนวนอิเล็กตรอนมาบวกกันได้เลยก็คือเป็น2บวก4เท่ากับ6แสดงว่านะคะระดับพลังงานที่3เนี่ยมีอิเล็กตรอนอยู่6ตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะน้องๆมันก็จะเป็น286ถูกไหมคะได้แล้วนะอันหนึ่งนะคะแล้ว286คือใครเนี่ย ก็จะต้องเป็น นะคะซัลเฟอร์ถูกไหม หมู่6คาบที่3เนาะนะคะ ออกซิเจนซัลเฟอร์แต่ว่าคาบที่1เป็นไฮโดรเจนฮีเลียมข้างบนถูกไหมนะคะอันนี้เราได้และตัวแรกนะคะทีนี้เนี่ยต่อมาเป็น D นะคะเป็นอาร์กอนนะอาร์กอน2 8นะคะแล้วก็8นะคะทีนี้ถ้าเป็น 3D6 เนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะหมายความว่าระดับพลังงานที่3ต้องเพิ่มอีก6ตัวแสดงว่าตรงนี้ต้องบวก6นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะ ตัดทิ้งตรงนี้นะคะเป็น14นะแล้วก็ชั้นที่4มี2ก็คือ2 8 14 2เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาเรา เอามาเขียนใหม่เนี่ยค่ะมันก็ได้เป็น2 8 14แล้วก็2โอเคนะคะ2 8 14 2เป็นใครถ้าดูอย่างนี้นึกไม่ออกง่ายๆนะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ข้อนี้นะเราจะใช้นะคะการรวมจำนวนอิเล็กตรอนทั้งหมดนะคะ2บวก8บวก14บวก2นะคะน้องๆจะได้เป็น 26 แสดงว่าถ้าเป็น 26 เนี่ย มันจะต้องเป็นใครนะคะ มันจะต้องเป็น Fe ถูกไหมนะคะ บอกก่อนว่าควรที่จะต้องท่องจำนะคะ ถ้า transition 10 ตัวแรกให้ได้นะคะก็คือ scandium titanium vanadium chromium manganese iron cobalt nickel copper zinc แล้วน้องก็จำว่า scandium เนี่ยเริ่มที่ 21 นะคะ ไปเรื่อยๆ จนถึง 30 ที่ zinc อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วนะคะว่าคนนี้คือ iron นะคะ ได้แล้วนะคะ ต่อมาเป็นตัว E นะคะ E เนี่ยคืออาร์กอนถูกไหมคะน้องๆก็คือ 2 8 8 นะคะ3D 10 แสดงว่าตรงนี้ค่ะ ต้องบวกไปอีก 10 ตัวนี้จะเป็น 18 นะ CS 2 CP 3 ตรงนี้บวกกันได้เลยเป็น 5 2 8 18 5 นะ นึกถึงใครน้องๆนะคะ คาบที่ 4 หมู่ที่ 5 นะคะ ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส อาร์เซนิก ถูกไหมตรงนี้เป็นอาร์เซนิกนะ โอเคนะคะ X นะคะ เป็น Xe โอ้ซีนอนเลยน้องๆ ซีนอนนี่วุ่นวายมากนะคะ ตรงนี้ เห็นไหม ยาวเลย นะคะ แสดงว่าต้องเป็น 2 8 18 18 8 นะคะน้องๆอ่ะ ทีนี้เนี่ยมันจะมี CF14 5D10 6S1 ใช่ไหมคะ CF14 ก็คือเป็นอะไรนะคะน้องๆ ระดับพลังงานที่ 4 เพิ่มอีก 14 ตัวจากตอนแรกถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูอันนี้ 1 2 3 4 แสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ 32 โอเค 5D10 นะคะน้องๆเพิ่มไป นะคะ ตรงนี้ต้องเพิ่มอีก 10 ก็เป็น 18 นะคะแล้วชั้นที่ 6 ก็เพิ่มมาอีกนะคะก็เป็น 1 แบบนี้ นะสรุปนะคะถ้าเป็นของ x เนี่ยเราก็จะได้เป็นอะไรนะ 2 8 18 3 2 18 1 เฮ้ย ทีนี้นะคะถ้าเราจำได้เนี่ยหลัง 18 เนี่ย ค่าถัดไปเนี่ยจะต้องเป็นได้3ถึง8แต่เป็น 1 แบบนี้ แล้วเราไปดูที่การจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยมันเป็น 5d10 6s1 แบบนี้นะคะ แสดงว่าอันนี้จะต้องเป็นการจัดเรียงแบบ full fill เนาะนะคะ เพราะปกติเวลาที่เราจะเขาเรียกว่าอะไรนะ จัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยเราต้องบรรจุในระดับพลังงานที่ต่ำกว่า คือบรรจุ 6s ก่อน 5d ถูกไหมคะ เพราะ 6s เนี่ยมีระดับพลังงานต่ำกว่า แต่ว่าเวลาที่เขามาทำโจทย์บางทีเนี่ยเขาจะเรียงสลับกันมันไม่แปลก แต่ปกติเนี่ยเราต้องบรรจุ 6s ก่อนนะคะ แล้วตามด้วยบรรจุอะไรนะคะ 5d นะคะ เพราะฉะนั้นความจริงแล้วเนี่ยตอนแรกเราต้องรู้ว่าตอนนี้อาจจะเป็น 6s2 แล้วก็เป็น 5d เท่าไหร่นะ 5D9 แบบนี้นะคะโอเคแต่ว่าเนื่องจากว่า 5D9 เนี่ยมันเกือบจะ fulfill แล้วนะคะน้องๆ fulfill คืออะไร เขียนให้ดูดีไหม นะคะแบบนี้อะ สมมุติน้องๆเป็นแบบนี้ใช่ไหมนะคะ เพื่อให้เห็นภาพนะ1 2อ่ะ ก็มีอันนี้อันนึงอ่ะโอเค นะคะสมมุติว่าตรงนี้เป็น 6s นะคะ 6s อ่ะนะคะ อันนี้เป็นเท่าไหร่อันนี้เป็น 5d อ่ะโอเคนะคะ 6s เนี่ยนะคะถ้าเป็น 6s 2เนี่ยน้องๆจะบรรจุอย่างนี้ถูกปะ แล้ว 5d 10เนี่ยนะคะเอ้ย 5d เท่าไหร่นะ 5d 9ใช่ไหมนะคะมันจะเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแต่เห็นไหมคะน้องๆว่าอีกนิดนึงเนี่ยมันจะครบ10แล้วนะคะการบรรจุแบบครบ10หรือ fulfill เนี่ยมันจะเสถียรกว่านะคะมันขาดอีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะเขาจะไปดึง อิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นถูกไหมคะ มาอยู่ชั้นนี้แทนนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น 6s1 กับ 5d10 แบบนี้โอเคอันนี้ทันเนาะนะคะทีนี้เรามาดูกันว่านะคะ ไอ 6s1 5d10 คือใคร นะซึ่งน้องบอกว่าเอ๊ะ น้องก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆนะคะ น้องๆเดาซิว่ามันน่าจะเป็นโลหะหรืออโลหะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเป็นธาตุอะไร เราจำตารางธาตุไม่ได้นะน้องๆถ้ามันบรรจุอยู่ใน 5D ตอนสุดท้ายเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยนะคะแสดงว่ามันต้องเป็นโลหะแน่นอนถูกไหมคะ ต้องเป็นโลหะแบบ transition อันนี้เอาจริงนะข้อนี้ทำง่ายๆนะถ้าน้องไม่ดูแบบเนี้ยน้องรู้เลย สรุปนะอยู่ใน 5D ใช่ปะ นะคะตัวสุดท้ายนะเป็นโลหะ transition จบอ่ะแต่อันเนี้ยเมื่อกี้พี่สอนวิธีนะคะว่าถ้าเราจะไปวิเคราะห์สมมติว่า โจทย์ข้ออื่นมันไม่ได้แบบ พิจารณาสมบัติของธาตุอย่างเดียวน่ะ จะทำยังไงนะ โอเคทีเนี้ยถ้าน้องไปนั่งดูนะคะในตารางธาตุนะหรือจำได้ จำท่องได้เนี่ยตัวนี้มันจะคือAU นะคะ ทองนั่นเองนะคะโอเค คือเวลาพี่ทำข้อสอบพี่ก็ไม่ได้จำได้นะคะน้องๆว่า IAU มันคือ ธาตุที่มีจำนวนโปรตอนเท่าไหร่หรือนั่งท่องตารางธาตุได้ทุกตัวปกติพี่เราท่องแค่10ตัวแรก เวลาทำข้อสอบเนี่ยบางทีเราจำไม่ได้ทุกอย่างหรอกแต่เราต้องใช้เซนส์น่ะ นะคะหรือว่าทำโจทย์มาเยอะนะคะเอาความรู้เท่าที่มีเนี่ยไปประยุกต์ถูกไหมนะคะให้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะโอเค จบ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 น้องบอกพี่สอนอะไรเยอะแยะนะคะน้อง พี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าพี่สอนอะไรเยอะแยะ อ่ะต่อมาค่ะน้องๆค่ะ เรามาดู Z ค่ะ Z นะคะเป็น KR CD10 5S2 5P5 ถูกไหมนะคะ นะคะ2 8 18 8นี่2 8 18 8แบบนี้ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้น CD10 น้องๆนะคะก็ตรงนี้จะเป็น18นะ 5S2 เพิ่ม ตรงนี้มี2อันนะบวกกันเลย7ได้ละ2 8 18 18 7นะคะน้องๆค่ะ ฟลูออรีนมีโบมีไอโอดีนแสดงว่าตัวนี้เป็นไอโอดีนโอเคจบได้แหละนะคะ ขออนุญาตลบที่เหลือนะคะ สรุปนะคะก็คือเรารู้แล้วนะคะว่าตรงนี้ A เนี่ยเป็นซัลเฟอร์นะคะ D นะคะเป็น iron นะคะ E เป็นอาร์เซนิกนะคะน้องๆ X เป็น Au นะคะแล้วก็ Z เนี่ยเป็น I ถูกไหมคะโอเค นะทีนี้เรามาพิจารณาสมบัติของธาตุต่อ เขาบอกว่า I เนี่ยค่ะมีเลขออกซิเดชันได้ทั้งค่าบวกและลบนะคะเราก็มาดูว่าธาตุไหนเป็นไปได้บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องตอบอะไรคะน้องๆมันต้องตอบ S นะคะน้องๆแล้วใครอีกอาร์เซนิกนะคะแล้วก็ I ถูกไหมทำไมล่ะนะคะน้องค่ะถ้าน้องจำได้นะคะโลหะเนี่ยมีเลขออกซิเดชันได้เป็นแค่บวกนะคะแต่อโลหะจะเป็นได้ทั้งบวกและลบอย่างเช่นสมมติว่าข้อ A เนี่ยซัลเฟอร์เนี่ยค่ะปกติเขามีเลขออกซิเดชันตั้งแต่-6ถึงบวก6ถูกปะ นะคะ-6ถึงบวก6นะคะ เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นอย่าง Fe เนี่ยมันก็จะมีเลขออกซิเดชันได้หลายค่าแต่เป็น E ก็เหมือนกัน-5ถึงบวก5ถูกไหม Au นะคะไม่ได้นะคะ I ก็เป็น-7ถึงบวก7แบบนี้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นแน่นอนน้องตัดไปเลยข้อ X กับข้อ D ถูกไหมคะโอเคแบบนี้ได้แล้วนะ ต่อมาเขาบอกว่านะคะข้อ2เนี่ยเกิดสมบัติของสารประกอบออกไซด์ที่มีสมบัติเป็นกรดนะคะเป็นกรดแน่นอนจะต้องเป็นออกไซด์ของอะโลหะนะคะน้องๆ นะคะ ซึ่งไอทุกตัวเนี้ยมัน ก็ได้หมดเนาะนะคะโอเค นะถึงแม้ว่าอาร์เซนิกจะเป็นกึ่งโลหะก็ตามนะคะ ทีนี้นะคะน้องๆเขาบอกว่า อะไรนะคะ เขาบอกว่านะคะเป็นของแข็งที่ไม่ระเหยที่อุณหภูมิห้อง ของแข็งมีใครบ้างเนาะก็ S กับ I ถูกไหมคะ ก็คือเป็น 1 กับ 3 เฮ้ย ความจริงอาร์เซนิกก็ได้นะ มันควรจะเป็น A E แล้วก็แต่นะคะน้องๆ มันควรจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เพราะว่าปกติเนี่ยเรารู้นะว่า I เนี่ยมันคือ I 2 ปกติเนี่ยมันอยู่ในรูปของโมเลกุลเนาะนะคะ มันก็จะเป็น I 2 ที่เป็นของแข็ง แต่ว่าน้องๆค่ะ อันนี้เป็นความรู้เฉพาะนะคะ I 2 เนี่ยค่ะ เขาสามารถระเหิดได้นะ ระเหิด ที่นะ ความดัน ปกตินะคะ นะคะ หรืออุณหภูมิห้องนะ เช่นเดียวกับพวกลูกเบนการบูนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะตัดนี้ทิ้งไป เพราะฉะนั้นตอบแค่ข้อ1นะ A และ E เท่านั้น โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆได้ความรู้ไปมากมายจากคลิปคลิปเดียวเลยนะคะ เหมือนทวนหลายเรื่อง จะบอกว่าข้อสอบเรื่อง ไอ้ข้อ8เนี่ยมันรวมหลายเรื่องจริงนะคะ ซึ่งเราจะต้องนะมีความรู้ที่แน่นพอสมควรเนาะ แล้วก็เอาความรู้ที่เรียนมานะคะในบท แรกๆเนี่ยของม.4 มาประยุกต์ใช้ได้นะคะ โอเค แล้วยังต้องมีความรู้เฉพาะตัวอีก ถือว่าค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ ก็โอเค แล้วก็เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ วันนี้พี่ขอลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วไปตามกันได้ที่ Facebook ในเคมีครูพี่บาเบล ถ้าสนใจเรียนกับพี่นะคะ แอดไลน์มาเลยนะคะ ที่นะคะ แอดครูพี่เบลนะคะ พี่รับสอนออนไลน์อยู่นะคะ ซึ่งจะมีทั้งแบบตัวตัวและกลุ่ม สนใจก็ทักมาถามราคารายละเอียดค่าเรียนกันได้นะคะ รับรองว่าคุณภาพคับแก้วแน่นอน แล้วก็มีไฟล์เอกสารให้ คนสอนใจดีน่ารักเหมือนพี่นี่เองนะคะ สวัสดีค่ะ